ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ็ดโมงเช้า วันที่
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงกันบ้างนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ
ไปกันเลย ถึงแล้วค่ะ นี่เราอยู่ไหนคะที่ห้อง
อยู่ที่ Lazada Express Warehouse นะคะ ที่สุขสวัสดิ์นั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามารอดูนะว่าเราจะตามไปที่ไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงร้านแรกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านแรกออเดอร์เป็นยังไงตอนเช้านี้นะคะ ไปดูกันเลย ออเดอร์เป็นไงคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด วันนี้
ก็ออเดอร์ปังอยู่
ฟังอยู่นะคะอ๋อ
ก็พอได้ค่ะ
แล้วอันนี้ออเดอร์เริ่มเข้าตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ก็ เฝ้ารอตั้งแต่เที่ยงคืนอะก็เริ่มเข้าตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะก็จนถึงตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งค่ะ
อืม อืม โอเค ได้ขอบคุณนะคะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้า ดูออเดอร์ปังมาก เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ถึงร้านที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นร้านอะไรค่ะ อันนี้ออเดอร์เข้ามาเยอะไหมคะวันนี้
วันนี้น่าจะหมื่นกว่าครับ
อืม หมื่นกว่าออเดอร์
ครับผม
ตั้งแต่เที่ยงคืนเลยปะคะ
ใช่ครับ วันนี้เป็นวันแคมเปญเป็นใหญ่เลยครับ
อ่าโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ ออเดอร์เขาหมื่นกว่าชิ้นแล้วเนาะ ซึ่งหมื่นกว่าออเดอร์เนี่ย ตอนนี้เพิ่งเวลา สิบเอ็ดโมงเองนะคะ เดี๋ยวยังมีอีกมากมายหลายออเดอร์นะคะ ที่รออยู่เนาะ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะคะ
มาค่ะ ร้านที่สามแล้วนะคะ ของวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านที่สามตอนนี้เวลากี่โมงละ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าร้านที่สามออเดอร์จะเป็นไงบ้าง มาดูกันเลย เนี่ยค่ะ ปกติเหมือนที่เราเห็นกันเลยก็คือเอ่อทางทีมงานก็จะเข้ามาคุยกับทาง seller ว่าเออแคมเปญใหญ่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีการวางแผนกันระหว่าง Lazada กับ seller ว่าการขนส่งในวันแคมเปญเป็นยังไงบ้าง เออรบกวนถามนิดนึงออเดอร์เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเวลานี้
ก็มีค่อนข้างเยอะครับ ประมาณตอนนี้สัก สามพัน ออเดอร์ได้แล้วครับ
แล้วอย่างเงี้ยวันแคมเปญใหญ่อย่าง สิบเอ็ด สิบเอ็ดเงี้ยเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ตามก็การเตรียมตัวคือเราวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วครับ ก็จะมีทีม forecast order มาว่าในวันนี้จะมีออเดอร์เข้าประมาณเท่าไหร่ครับ แล้วจากนั้นเราก็จะเตรียมทีมงานเตรียมน้องไว้
อืม
ไว้ให้ทันกับตัวปริมาณที่ตัวออเดอร์เข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อพวกวัสดุพวกอุปกรณ์กล่องพวกถุงอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อโอเคได้ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะ เราเดินทางมาถึงสองร้านสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ เราจะไปพาไปดูทั้งสองร้านว่ายอดเขาเนี่ยจะปังออเดอร์จะเยอะขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ Warehouse Lazada Express นะคะ ที่สุขสวัสดิ์แล้วค่ะ เพื่อนำของมาลงนะคะ และตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะฟาง
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายสองค่ะ ก็คือเนี่ยเห็นได้เลยว่าบรรยากาศอะคึกคักมาก ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นของที่รับมาตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนจนถึงตอนนี้ใช่
ใช่ตั้งแต่กลางคืนจนถึงตอนนี้
ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าสินค้าของ สิบเอ็ด สิบ ปีเนี้ยมีเยอะขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูต่อกันว่าจากเนี่ยแล้วยังไงต่อ
ค่ะ
ไปดูกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จุดกระจายสินค้าสาขาสุขุมวิทก็คือเราจากที่ warehouse ใช่ไหมพอเราแยกสินค้าเสร็จปุ๊บ มันก็จะมากระจายสินค้าที่นี่ เดี๋ยวเรามาเจอกับผู้จัดการสาขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มีที่ฮับมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็เตรียมตัวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ เพราะว่าทุก สิบเอ็ด สิบเอ็ด แคมเปญ Lazada จะเป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว volume งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
อืม
ทางพนักงานขนส่ง แล้วก็พนักงาน staff ประจำคลังก็เตรียมตัวเตรียมร่างกายนะครับ เพื่อที่จะบริการลูกค้านะครับ เพื่อ support ให้ลูกค้าได้ของได้ไวที่สุดนะครับ
อืม
ก็เต็มที่ครับแคมเปญนี้
โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรถที่มาจาก warehouse ที่เราไปดูว่าเขากระจายสินค้ากันยังไง เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าทั้งหมดที่ seller ส่งแล้วอยู่ในเขตสุขุมวิทนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีขั้นตอนการทำงานของศูนย์กระจายสินค้าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราได้รับสินค้าแล้วเดี๋ยวเราเราจะมาดูกันว่าปกติแล้วอ่ะคนส่งของอ่ะเขาจะมีวิธีการยังไงบ้างในการไปส่งของหาลูกค้าไปดูกันเลย
อ๋อยังไงครับสะดวกรับสินค้าใช่ไหมครับวันนี้ หกโมงโอเคครับได้ครับพี่เดี๋ยวมีของเข้าไปส่งนะครับ ครับสวัสดีครับพี่
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะอ่าอันเนี้ยไม่ทราบว่าสั่งของตอนช่วงไหนคะ
สั่งเมื่อเช้าเลยครับ
เมื่อเช้าเลยใช่ไหมคะ อันนี้ได้รับถือว่าเร็วมากเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณห้าโมงนะคะทุกคนก็คือได้รับของแล้วนะคะ สั่งเมื่อเช้าอ่าดีใจไหมคะที่ได้รับของเร็วขนาดนี้
ดีใจมากเลยครับ สั่งเมื่อเช้าได้ตอนนี้นี่เร็วมาก
อืมโอเคค่ะ ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งนะคะ สวัสดีค่ะ